ใน Chris English F A Q หรือ F A Q Frequently Asked Questions ของเราวันนี้เนี่ยนะครับ ก็มีคำถามที่ถูกถามมาแบบยอดฮิตติดชาร์ตเลยนะครับ ก็คืออยากพูดภาษาอังกฤษได้ แต่ไม่รู้จะพูดยังไง พูดไม่ออก คิดศัพท์ไม่ออก มา เดี๋ยวจะมาบอกครับว่าจะต้องทำยังไง แน่นอนเลยนะครับผมก็คือการที่เราจะพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยนะครับ เราจะต้องเริ่มต้นจากการมีความรู้ก่อนครับ เพราะการพูดหรือการฟังภาษาอังกฤษคือทักษะนั่นเองครับ ทักษะมันคือคำว่า know how to do it นั่นเองครับ skill แปลว่า I know how to do it ก็คือฉันรู้จักวิธีการทำมันเข้าใจไหมอย่างเช่น speak ก็คือ I know how to speak ใช่ไหม listen ก็คือ I know how to listen ก็รู้วิธีการฟังใช่ไหมครับผมเนี่ยนะฮะซึ่งการพูดการฟังเป็นทักษะแรกนะครับ ก่อนที่จะไปต่อที่อ่านแล้วก็เขียนนะฮะหรือจะไปทั้ง สี่ อันเลยก็ได้ถ้าโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ แต่ก่อนจะมีทักษะเนี่ยนะครับ หรือ know how to do it มันก็จะต้องมีอะไรจ๊ะ มันก็จะต้องมี knowledge ก็คือต้องมีความรู้สิจ๊ะ ซึ่ง knowledge ก็คือความรู้มันก็คือ know it นั่นเองครับ ดังนั้นคุณดูนะครับ สาม สมการนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับก็คือ knowledge I know it ฉันรู้มันแล้ว พอคุณรู้มันแล้วเนี่ยนะครับ คุณก็จะสามารถข้ามขั้นไปที่ชั้นที่สองนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า step up step up ก็คือยกระดับไปที่ขั้นที่ สอง ก็คือมี skill ครับ เพราะเรามีความรู้ พอเรามีความรู้แล้วก็เอาความรู้ไปใช้มันได้ต่อใช่ไหมฮะก็คือรู้วิธีจะเอาความรู้ไปใช้ต่อก็คือไปใช้ในการพูด หรือถ้าฝรั่งก็พูดมาเราก็จะฟังออกพอได้นั่นเองครับอ่านะครับดังนั้น skills ก็คือ know how to do it นั่นเองครับ แล้วพอคุณมี skill ก็คือ know how to do it คุณถึงจะไปทำอันดับที่ สาม ก็คือสร้างประสบการณ์ในการใช้ภาษาอังกฤษก็คือ experiences นั่นก็คือคำว่าอะไรจ๊ะ นั่นก็คือคำว่า do it นั่นเองครับดังนั้นคุณเห็นไหมครับ อันดับที่ หนึ่งก็คือ know it ก็คือรู้จักมันละ สอง คือ know how to do it รู้จักวิธีการทำมันละ และ สาม ก็คือ do it ก็คือทำมันละนั่นเองครับนี่นะฮะดังนั้นถ้าอยากจะมีความรู้เนี่ยนะครับ ถ้าอยากจะมีความรู้นะฮะก็ต้อง pay ครับนี่ pay money ใช่ไหมคะ ถูกครับจ่ายตังมาซะดีๆครับผม ไม่จำเป็นต้องจ่ายตังก็ได้ครับ สิ่งแรกเลยนะครับคือ pay attention จ่ายจิตนั่นเองครับ หรือพูดง่ายคือตั้งใจหาความรู้อย่างเป็นระบบทำอย่างเต็มที่ทำอย่างต่อเนื่องและทำตามแบบแผนนั่นเองครับ อยากมีภาษาอังกฤษก็ต้องให้สองวอคือเวลาและวินัย วินัยคืออะไรทำตามแบบแผนหรือทำตามกำหนดที่เขากำหนดมา เช่น ครูกำหนดมาว่าอะไร สอง คือทำเต็มที่และ สาม ต้องทำต่อเนื่อง เพราะถ้าคุณไม่ทำตามกำหนด แต่คุณทำเต็มที่ คุณอาจจะเต็มที่แต่ผิดที่ผิดทางก็ไม่ได้นะฮะคุณอาจจะทำนะฮะอย่างต่อเนื่องนะครับผมแต่ไม่ได้ทำเต็มที่มันก็ไม่ได้นะครับดังนั้นมันต้อง สาม ต่อครับทำตามกำหนดหรือตามข้อบังคับ สอง คือทำเต็มที่และ สาม คือทำต่อเนื่องนั่นเองครับ นั่นคือนะฮะ so pay attention นะฮะก็คือการตั้งใจเรียนหรือว่าตั้งใจทำอย่างเต็มที่นั่นเองครับ ก็คือ pay attention แล้วเราจะเริ่มได้ knowledge นั่นเอง หลังจากนั้นนะครับพอคุณเริ่มมีความรู้นะครับผมนะฮะเราก็จะต้องเริ่มฝึกครับก็คือต้อง practice แล้วเราถึงจะได้ skill นะ practice มันก็ไม่ใช่ไปฝึกกับคนอื่น หรือไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษหนูก็เลยลืม อันนั้นมันคือด่าน สาม คือไปใช้เป็น experience ไปใช้มันแล้ว คุณจะไปใช้มันได้ไงครับ ถ้าคุณยังไม่มีความรู้หรือยังไม่มีทักษะติ๊งตองครับ เหมือนส่งทหารที่แบบไม่มีอาวุธ และไม่มีวิทยายุทธไปอ่ะไม่มีอาวุธ ไม่มีวิทยายุทธไปตายเอาดาบหน้าง่าย ๆเลยครับ ดังนั้นมันก็ต้องมีอาวุธและต้องมีวิทยายุทธดังนั้นจะต้องฝึกนั่นเองครับ ต้อง practice ต้อง practice กับตัวเอง อยากจะมี skill ก็คือ know how to do it ก็ต้องเอาความรู้ที่ตัวเองมีเนี่ยมาฝึกนั่นเองครับ you gotta practice practice ก็จะได้ skill นะครับผมและจะมาฝากบอกนะครับว่าสำนวนฝรั่งก็คือ practice makes perfect แต่ที่จริงแล้วในยุคนี้เขาบอกว่าต้องเพิ่มอีกหนึ่งคำก็คือ the right practice makes perfect ก็แปลว่าอะไร ซ้อมถูกวิธี ปฏิบัติถูกทางถึงจะสมบูรณ์แบบนั่นเองครับ เพราะถ้าซ้อมผิดทางปฏิบัติผิดวิธี ต่อให้ซ้อมและฝึกและปฏิบัติแค่ไหน ก็จะไปผิดที่ผิดทาง เหมือนอยากไปเชียงใหม่ แต่เดินหลงไปสุราษฎร์นั่นเองครับ <laughs> ฉันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะครับ ดังนั้นถ้าอยากจะฝึกและอยากจะตั้งใจเรียนก็คือ pay attention และ practice นั่นนะครับ คุณก็จะต้องเริ่มมีแหล่งนั่นเองครับ และจะต้องรู้ด้วยว่าจะต้องเรียนอะไร ดังนั้นวันนี้จอร์จขอเสนอนวัตกรรมนั่นนะครับ นั่นก็คือการเริ่มต้นสร้างความรู้ภาษาอังกฤษก็คือต้องเริ่มต้นจากศัพท์นั่นเองครับ หลายคนที่ดูคลิปผมมาแล้วก็จะรู้นะครับว่าผมมีเขาเรียกว่า methodology หรือรูปแบบวิธีการในการสอนที่เป็น trademark ที เอ็ม ของผมไม่มีในโลกนะครับ ไม่มีในโลกแน่นอน ผมจะเรียกว่าระบบ วี ไอ พี เอส ใช่ไหม วี ไอ พี เอส ก็คือ สี่ เสาหลักของ content หรือเนื้อหาภาษาที่คุณจะไปใส่ใน context ก็คือบริบทที่คุณอยากจะไปสื่อสารต่อไป content หรือเนื้อหาภาษาก็ประกอบไปด้วย สี่ เสาหลักของภาษาอังกฤษเนี่ยมันเหมือนมันโต๊ะเนี่ยโต๊ะนี่มันต้องมี สี่ ขาใช่ไหมถ้าขาดไปขาหนึ่งนะครับก็เล่นไม่มัน <laughs> นั่นเล่นไพ่ครับโต๊ะสิครับถ้าขาดขาไปขาหนึ่งนะครับมันก็ล้มสิจ๊ะดังนั้นเนี่ยนะครับต้องมี สี่ ขาให้ครบ และ วี ไอ พี เอส ย่อมาจาก vocabulary ก็คือศัพท์ I ก็คือ idioms ก็คือสำนวน อันนี้ยากอยู่สำหรับพวกนักเรียนโดยเฉพาะ beginner หรือคนไทยเราไว้ก่อน แต่ที่จริงมันก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับ เพราะชาวต่างชาติชอบใช้ idioms และตัว P ก็คือ phrases ก็คือวลีเนี่ยนะครับวลีก็เป็นคำชุดที่แบบ สอง สามคำขึ้นไปมีความหมายเฉพาะของมัน ตัว S ก็คือ sentences รูปประโยค แต่ด่านที่หนึ่งที่เราจะต้องเอาชนะและมีให้แข็งแรงกันก่อน เสาแรกที่เราต้องตอกลงไปนั่นนะครับ คือเสาที่หนึ่งก็คือเสา V นั่นเองครับ vocabulary ก็คือศัพท์ชาวไทยที่จริงแล้วรู้ศัพท์กันเยอะมากนะครับ เราใช้ศัพท์กันวันละเป็นร้อยคำและเราก็รู้ศัพท์เกิน หนึ่งพัน คำอย่างแน่นอนทุกคนเลยนะฮะ แต่สิ่งต่อไปก็คือถ้าอยากจะเก่งภาษาอังกฤษ ต้องเริ่มจากการเรียนศัพท์ และเทคนิคที่ผมจะมาฝากวันนี้นั่นก็คือ Topic Champion นั่นเองครับ ถ้าคุณอยากเก่งภาษาอังกฤษ คุณจะต้องเป็น Topic Champions นั่นเองนี่นะฮะ Topic Champions แปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าคุณจะต้องรู้จักศัพท์ สิบเอ็ด คำเนี่ยนะครับผมของหมวดหมู่หมวดหนึ่ง แล้วพยายามเล่นเกมนี้กับตัวเองหรือกับคนที่อยู่รอบๆตัวเรา และจำคำ สิบเอ็ด คำนี้ให้ได้ภายใน หนึ่ง วัน หรือภายใน สองถึงสาม วัน อย่างเช่นตัวอย่างครับ วันนี้นะฮะคุณอยากจะเป็น Topic Champion เกี่ยวกับภาษาอังกฤษในบ้าน แน่นอนครับ หลายคำอ่ะคุณก็รู้จักอยู่แล้ว เช่น พื้นก็คือ floor อันนี้ไม่ยากเนาะกำแพงคืออะไรครับ อ้าวไม่รู้เหรออ่ะผมใบ้ก็เลยครับ อมแล้วดูดเออเออยังไม่รู้อีกแล้วเนี่ย wall ไงปะโทนะครับ wall นะครับก็คือกำแพงใช่ไหมประตูก็คือ door หน้าต่างก็คือ window โอ้โธจิบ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 ใช่ไหมครับ ถ้าคุณบอกโอ้มาถามกูอย่างนี้กูปิดคลิปนี้ดีกว่าง่ายเกินไป เดี๋ยวก่อนสิครับ มันง่ายเกินไป เพราะว่าไอ้ศัพท์ที่รู้แล้วจะไปเล่นกับมันทำไมล่ะครับ เราจะต้องเริ่มจากศัพท์ที่เราไม่รู้สิครับ หรือเราจำไม่ได้ ศัพท์ที่ไม่รู้หรือจำไม่ได้หรือไม่แน่ใจครับ วันนี้เรามาลองเล่นนะครับ Chris English สิบเอ็ด เพราะนี่คือตัวอย่างจากคลาสสอนภาษาอังกฤษที่กำลังจะเริ่มในสิ้นเดือนนี้นะครับ โดยเฉพาะสำหรับพี่น้องชาวไทยที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษ หรือยังมีชั่วโมงบินน้อย หรือคืนครูไปหมดแล้ว สนิมเกาะจนผุผุพังกันหมดแล้ว Starters English ครับ ไปดูกันได้นะครับ รายละเอียดนะอยู่ตามนี้เลยนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สอนกัน สิบ ครั้ง ครั้งละ เก้าสิบเก้า บาท เรียนกับผม สอง ชั่วโมงถึง สาม ชั่วโมงทุกครั้งนะครับ แล้วเราจะมีไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วสามารถดูย้อนหลังเพราะอยู่ใน Facebook กลุ่มปิด และมี Zoom ใครอยากจะปฏิสัมพันธ์กับผมแต่ใน Zoom นะจ๊ะ ไม่ใช่แบบในร้านอาหารที่บ้าน so วันนี้นะครับผมท้าประลองคุณเลยนะครับว่าคุณทำ list ขึ้นมาเนี่ยนะครับ คุณอาจจะมีโน้ตบุ๊กถ้าคุณเป็นพวกสายเก่า ภาษาอังกฤษเขาเรียก old school old school แปลว่าโรงเรียนเก่า แต่แปลว่าพวกสายเก่า หรือถ้าคุณเป็น new school คุณก็จะใช้โทรศัพท์มือถือก็ได้เนี่ยนะครับ แล้วมาลองเนี่ยนะครับผมเขาเรียกว่าตั้งหมวดหมู่หนึ่งหมวดหมู่ใช่ไหม แล้วก็ลองหา สิบเอ็ด คำที่อยากรู้น่ารู้ หรือยังไม่รู้หรือเหมือนจะรู้แต่ยังไม่รู้นะครับ มาใส่ใน list นั่นเองครับ อย่างเช่น ผมจะเล่นกับคุณวันนี้นะครับ Chris English สิบเอ็ด เดี๋ยวผมจะจดไปกับคุณด้วยเลยแล้วกันนะ ดีไหมนี่นะฮะ จดไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ เอาภาษาอังกฤษที่บ้านนะครับ ที่ผมเห็นอยู่รอบๆตัวผมตอนนี้นะครับ สิบเอ็ด คำอ่าผมจดก่อนนะครับ คำที่หนึ่งบ้านผมมีประตูรั้วอยู่ข้างหน้าครับ ประตูรั้วคืออะไรนะนะครับ ผมเขียนแล้วนะครับ และคำตอบนะครับคำตอบนะครับคือ big door door ใหญ่เฮ้อ คุณคะ gate นั่นเองครับ เอ้า เหมือนสนามบินเลยล่ะคะ ใช่ครับ ทางเข้าใหญ่ๆเขาเรียกว่า gate นั่นเองครับ โอ้ เพิ่งทราบนะคะ บางคนก็รู้แล้ว บางคนเหมือนจะรู้แต่ไม่รู้ แต่พอผมเฉลยก็ทำเป็นอ๋อนี่รู้แหละแล้วตอนถามเมื่อกี้ทำไมไม่ตอบล่ะจ๊ะ เออ นะครับ ข้อที่สองครับ เราเน้นข้างนอกกันสักแป๊บนึงก่อนแล้วกันนะครับ บ้านผมมีประตูรั้วคือมี gate แล้วบ้านผมไม่ได้มีกำแพงนะฮะ กำแพงเรารู้อยู่แล้วมันคือ wall แต่บ้านผมมีรั้วนั่นเองครับ เป็นรั้วที่มองทะลุออกไปนะในซอยได้ แล้วก็เอาต้นเข็มต้นนะต้นนะพวกนี้มาปลูกไว้นะครับ ต้นโมกเงี้ยใช่ไหมรั้วภาษาอังกฤษคืออะไรครับคำตอบนะครับคือ fence นั่นเองครับ F E N C E fence นั่นเองครับ ดูภาพนะฮะคำถามที่สามครับอ่าคำถามที่สามเราเข้ามาในบ้านกันสักหน่อยดีกว่าครับ เข้ามาในบ้านกันสักหน่อยดีกว่า โอ้ ผมเห็นนี่เลยฮะ มู่ลี่ครับผม มู่ลี่ อืม มู่ลี่ภาษาอังกฤษไม่ใช่มู่หลานนะครับนั่นมันการ์ตูน มู่ลี่ครับผม ภาษาอังกฤษคืออะไรคำตอบคือ blinds นั่นเองครับ ถ้ามีมากกว่าหนึ่งก็ใส่ s ถ้ามีหนึ่งอันก็คือ blind นั่นเองครับ ที่แปลว่าตาบอดถูกต้องครับ blind นั่นเองครับอ่าไม่เชื่อใส่คำว่า blinds เข้าไปใน Google เลย ดูครับ เห็นไหมมูลี่ขึ้นมาเต็มแล้วนะครับ blinds นั่นเองนะครับ พูดถึงคำว่า blinds เราก็อยากจะรู้กันต่อนะครับว่าผ้าม่านเรียกว่าอะไรครับ ผ้าม่าน อืม ผ้าม่านครับคำตอบนะครับ curtain ถ้าออกเสียงนี้ก็ผิดต้องมาเรียนคลาส Starter English นะครับ เพราะเราจะสอนการออกเสียงด้วย ไม่ใช่ curtain ครับ อ้าวทำไมคะ มันลงท้ายด้วย T A I N maintain ก็ต้องแปลว่ารักษาสิคะ อ้าว ถ้างั้นผมถามคุณต่อ ภูเขาเรียก mountain หรือเปล่า เออว่ะ mountain ใช่ไหม นั่นไง so curtains mountain นั่นเองครับ แล้วก็ไม่ได้ไปตามชาวอเมริกันนะครับ mountain curtains นะครับผม เราเป็นคนนานาชาติยังให้เกียรติตัว T ได้นะครับ curtains ก็คือผ้าม่านนั่นเองครับ ข้อที่ห้าเนี่ยนะครับผม ข้างหลังผมมีโซฟาครับ มีโซฟา ถ้าใครได้ดู Chris Job นะฮะไม่นานมานี้เราก็ได้มีเทปเป็นเรื่องของร้านขายเฟอร์นิเจอร์ หมอนอิงที่นั่งอยู่ตรงโซฟาเรียกว่าอะไรครับ ผมใบ้แล้วกันนะฮะ ไม่ใช่ pillow ถ้า pillow คือหมอนนอนนุ่น หมอนอิงเรียกว่ายังไงคำตอบคือ C U S H I O N cushion นั่นเองครับ ใช่ค่ะ เหมือน cushion ที่เอาไว้ซับหน้านะครับคุณผู้หญิงนะครับ cushion นะครับ ดีมาก ต่อไปนะครับ ข้อที่ หก นั่นเองครับ ข้อที่ หก ข้างๆผมนะฮะในห้องกินข้าวผมตรงนี้จะเป็นโรงรถบ้านผมนั่นเองครับ โรงรถหรือที่จอดรถในบ้านภาษาอังกฤษคืออะไรครับอ่าไม่ใช่ car park นะครับ บางคนออกเสียง car park โอ้โห คาปากกลืนไม่ลงเหรอครับ หรือไงฮะ parking lot มันคือลานจอดรถ อันนี้คือโรงรถที่บ้านหรือที่จอดรถที่บ้านคำตอบนะครับคือ garage นั่นเองครับ ถ้าเป็นคนอังกฤษก็ต้องเป็นอะไร garage นะครับ the garage แต่ garage หรือ garage ได้หมดครับ ชอบอันไหนก็เอาเลยนะครับ จะเป็นกาลาดสำเนียงไทยก็ยังพอไหวแต่ garage ให้เกียรติจอจานตัว G นะ หรือ garage นั่นเองครับ ก็คือโรงรถครับ คำถามที่ เจ็ด ครับ number seven บนหัวผมตอนนี้นะครับผมเป็นพัดลมติดเพดานครับ พัดลมติดเพดาน พัดลมติดเพดานเรียกว่าอะไรอ่าและคำตอบนะครับก็คือ ceiling นั่นเองเนี่ยนะครับ แล้วพัดลมก็คืออะไรครับ ก็คือคู่รักของเราแฟนไงจ๊ะแม่จ๋า ceiling fan นั่นเองครับ ข้อที่ แปด นะครับ number eight เอาอะไรดีในบ้านในบ้าน ผมมองซ้ายมองขวานะครับ แล้วผมก็เห็นอะไรบางอย่างอ่ะเห็นลิ้นชักและตู้เก็บของครับ อันนี้ขอเป็น combo นะครับ ข้อ แปด ลิ้นชัก คุณจะบอก shelf เหรอ shelf มันคือชั้นวางของ อันนี้ชาวไทยทับศัพท์เห็นไหมชาวไทยก็ใช้เป็นนะฮะชั้นวางของก็คือ shelf คำตอบนะครับ ข้อ แปด ลิ้นชักคือ drawer นะครับ หรือบางคนอาจจะออกเสียง drawer แต่ถ้า drawer มันจะเป็น drawer คือคนวาดรูปใช่ไหม so the drawer นะฮะถึงจะมี er แต่ไม่ออกเสียงนะครับ drawer นะฮะหรือบางคนออกเสียง drawer คือลิ้นชักครับ แล้วถ้าตู้เก็บของเล็กๆ มีประตู cupboard cupboard ก็ผิดสิคะ cupboard นั่นเองครับ cupboard ก็คือตู้เก็บของเห็นไหมฮะคำถามต่อไปครับ เรามาดูในครัวดีกว่า ข้อ เก้า ก็จะมี สองคำ นั่นก็คือเตาอบและเตาแก๊สทำกับข้าวอ่าฮะเฉลยแล้วกันนะครับ เตาอบก็ต้องเป็น oven ไม่ใช่ oven นะครับ เพราะตัว o ออกเสียงสระเออได้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้สระโอหรือสระอนะครับ oven แล้วถ้าเตาแก๊สมี สองคำครับ stove เนี่ยนะครับ หรือ cooker stove จะเป็นอเมริกา cooker หรือ gas cooker จะเป็นชาวอังกฤษนะฮะ หรือแล้วแต่เอาอะไรแหละนะฮะ oven stove กับ cooker นั่นเองนะครับ ข้อ สิบ ครับ อืม นะครับ ข้อ สิบ ครับ เราเข้าไปในห้องน้ำกันบ้างดีกว่า อ่ะ ห้องน้ำนะครับ bathroom ง่ายไปป่ะ toilet ก็คือส้วม โอ้ย ง่ายเหลือเกินนะคะ ง่ายเหลือเกิน วันนี้จอร์จขอก๊อกน้ำครับนี่ก๊อกน้ำผมใบ้เลยนะครับคำนี้มี สองคำนะครับ คำหนึ่งเริ่มต้นด้วยตัว T Thailand และอันดับที่ สอง คือ F Finland ก๊อกน้ำมีอะไรบ้างครับ ผมเฉลยนะครับ tap หรือ faucet นั่นเองครับ tap หรือ faucet นะครับ และสุดท้ายนะครับ ข้อ สิบเอ็ด นะฮะ ข้อ สิบเอ็ดเนี่ยนะครับ ง่ายๆเลย ห้องกินข้าวกับห้องรับแขก อ่ะ ใส่มาครับ และคำตอบนะครับคือ dining room กับ living room นั่นเองครับ ไม่ใช่ dining room กับ living room นะคะ dining room มาจากคำว่า dine แปลว่ารับประทานอาหารแบบทางการ และ living room ก็มาจากคำว่า live ที่แปลว่าอยู่นั่นเองครับ L I V E live อยู่นานๆ live ถ่ายทอดสด อย่าลืมดู Facebook Live ของเราในเพจของเราด้วยนะครับ ได้กี่ข้อครับ สิบเอ็ด ข้อ สิบเอ็ด คะแนน ถ้าคุณยังได้คะแนนน้อย หรือสนุกกับการเล่นแบบนี้ก็ไปเริ่มทำกับลูกหลานหรือกับนะตัวเองสามีหรือเพื่อนๆที่บริษัท ลูกน้องที่บริษัทได้หมดนะครับ แต่วันนี้อยากจะบอกว่าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกตัวว่าคุณมีช่องว่างในศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับหมวดอะไรต่างๆ ก็ลองตั้ง list แบบนี้ขึ้นมาครับ เราเรียกว่า Chris English สิบเอ็ด นะครับ แล้วทุกวันหรือทุกๆ สองสาม วัน คุณก็ลอง ลองสร้างนะเป็น list เป็นหมวดหมู่ เล่นเกมนี้กับเพื่อนๆในวงเล่าก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นอาจจะเหมือนกับนั่งกันอยู่ เจ็ด คนใช่ไหมแล้วก็ต้องวนกันอะนะฮะแล้วก็เหมือนกับอาจจะบอกอ่ะศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับสัตว์ใช่ไหมอ่า bird cat dog table table ผิดหมวดดื่มใช่ไหมถ้าคิดนานก็เออเออเออดื่มนะครับ ถ้าซ้ำเพราะไม่ได้ฟังก็ดื่มอะไรเงี้ยก็เอาไปเล่นได้นะครับผมเนี่ยนะฮะถ้าเป็นลูกหลานก็ดื่มนมไปแล้วกันนะจ๊ะ so นี่ก็คือตัวอย่างนะครับจากคลาสของเราและเทคนิคหนึ่งในการสอนของ Ajarn Chris หรือของผมเองที่ผมก็มีเทคนิคเป็นร้อยๆ เป็นลูกเล่นหลายสิบเรื่องเลยนะครับ ที่จะมาสอนคุณได้ในคลาส Starters English นะครับ Back to Basics with Ajarn Chris กลับไปปูพื้นไปปลูกฝังให้เรามีรากฐานภาษาอังกฤษที่แข็งแรง และใหญ่ลึกและแข็งนั่นเองครับ แข็งใหญ่ลึกยาวด้วยนะครับ หมายถึงยาวคือหมายถึงพูดได้ยาวขึ้นนะฮะ <laughs> ถ้างั้นวันนี้ผมไปกันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับการหาศัพท์ภาษาอังกฤษกันได้เยอะๆครับ